รายได้กันทุกคน
ถามดู โจทย์ที่เป็นเอาหมูป่ามาแพร่กระจายคราวนี้ เที่ยวของท่านผู้ว่ามาเมื่อตอนนี่นี่มาแล้วเนี่ย เมื่อคืนเขามากับหมอลำนะหมอลำที่เป็นเนี่ย เพราะเป็นมหรสพคณะ ไม่น่าบักเสือมันยังหายไปเมื่อคืน
แม่สาวเนี่ยได้หมดนาโตได้แม่สาว
จริงนี่คือหลักที่เป็น
ภาษาเทลาก็ไอ้ตรงผม
บุคคลที่นำปัญหาให้กับในหลักที่เป็นแนวทางของทุกข้อเสนอทุกแนวทางทางนี้เป็นเนี่ยระบบของ
ไปซื้อหมวกกันที่ใบสุดท้ายใบเดียว
คือต้นตัวตนที่เป็นเนี่ย
กันแม่มัน
มากับในหลักที่เป็นร้านคาราโอเกะแล้วก็ร้านที่เป็นเนี่ย
น้ำต่อยเบิร์ดแล้วใบสุดท้ายเออ
อาหารป่านี่คือ นี่คือบุคคลที่เป็นเนี่ย พาดพิงไปถึงอีซูซูที่เป็นอีซูที่
ที่แรกว่าถึงตั้งพอดีว่าแวะ
บางอย่างมันเป็นระบบของแนวทางที่
นี่เราคือมันเลยท่าน
เพราะโจทย์ที่เป็นถ้าต้องการอย่างนี้แหละคือหลักที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวในหลักเป็น
เหนือตัวแม่มาส่งกับ
รับเหมานี่รับรับเมารับเมาอะไรกันหลักที่เป็นแนวทางของไง
บอกมีว่ามีดอกเขาทางเหนือไปเรื่อยทางเหนือ
ตัวที่มันยุให้คนทะเลาะกันกับแนวทางนี้เป็นเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวผู้เอาไปขายลง บอกให้คนปลูกข้าวแต่ไม่มีโรงสีนี่แหละ เจ๊พูดอย่างนั้นมันเป็นปัญหาของไง
นี่ดีคือยังเนี่ย เออไปโลด คนงานใช้กับขยันขันแข็งมือเนี่ย ทำงานใจดีเด้ มีการแบบนี้แล้วเจ๊ ตาใจคนสามร้อยเนี่ยหาหกร้อย
เห็นใจเห็นใจนาที่เป็นเนี่ย จริงเขาเรียกหลักที่ อบตอบตที่ที่อยู่เนี่ยที่เป็นฐานฐานไม่เคยมีปัญหากับผม แต่พอกลุ่มนี้มาหรือมาแพร่กระจายที่ยา
หาได้หลาย
การค้าที่ว่าอ้างว่าเป็นจับไปนู่นจับไปนี่ กี่คนที่เป็นกำพร้ากี่อย่างที่เป็นระบบที่เป็นแนวทางที่
เอาอันเครื่อง
ไม่เคยไม่ได้กอไผ่โกไป เห็นใจนะที่เป็นเนี่ย
ยังไปก็ได้
คนคนที่ปลูกหลายอย่างในทางนี้เป็นใช่ผมก็ปลูกตามกับในสิ่งนี้เป็นนะ คือบางอย่างมันเป็นแหน่
เอาเดี๋ยวเขาพัฒนาไปในของหมูเราเดี๋ยวเนี่ย มองอันเจียวหมูคุณแม่หน้าอ่อนกระมังไปเรียนทั้งคุณก็น้ำมันก็สะดวก หน้าที่ทดลองกัน
ใจนะจริงกับใจจริง
ตัวมามัน
เพราะหลักที่เป็น ฐานฐานให้กับพื้นที่หลายๆอย่างถูก
เรียนได้โดนแล้วเพราะถ้าได้งานอยู่
ถูก
อันเก่าก็ได้อันเก่าอีกคืนเดียวเท่าละโอ้ย มาเบิ่งโดนนาเรียนหลายมือมันกันคือเก่าอยู่ บ่พัฒ หน้าหนึ่งมาก
เราเรียกว่าแนวทางที่เป็น อะไรคือลายสกอต เราพูดถึงลายสกอตแบบไหนอะไรคือแนวทางที่เป็นระบบของ ผ้าขาวม้าคือผ้าขาวม้าที่พัฒนาจากผ้าขาวม้าเนี่ยกลายเป็นเสื้อผ้า คือสิ่งสิ่งที่เป็นแนวทางที่เรียกว่าเป็น ผืนผ้าของ แมนแมนของผู้ชายอะไรคือรีวายห้าศูนย์หนึ่ง แต่นี่คือหลักที่เป็นปีแปดยุคแปดศูนย์เขาเริ่มรักษาในสิ่งเป็นคุณค่าของ เวลาตั้งแต่วิ่งมาตั้งแต่ หัวพาพาเป็นคาวคาวเป็นอะไร มาหามาหาที่เป็นไง เราที่เป็นผ้าที่เป็น คนที่เป็นมหาจะเข้าใจแนวที่เป็นแนวทางของไอ้ ผืนผ้าที่เป็น ไหนก็ ฟัง <laughs> กินยังไงก็ได้แต่ให้มันเป็นหลักที่เป็นไง ครั้งที่เรา มาหมูป่าแต่ครั้งนี้คือบางอย่าง ตัวที่เอาไปแพร่ใจให้ท่านรองผู้ว่าทางจังหวัดขอนแก่นเสียหายกับเนี่ย นี่ ถ้าจะมีคนตัด เหล็กเครื่องมือที่จะตัดเหล็กได้ก็นี่แหละ นี่คือบุคคลที่จะตัดเหล็กกันเนี่ยที่เป็นตัดไปปักอีกอีกที่หนึ่งอ่ะ คืออยากจะรู้ว่าใครใช้ทำอย่างนั้นทำไมทำไมถึง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ให้ไปเคลียร์กับนี่หลักที่เป็นตัดเราไปไว้ที่เดิมอันนี้คือหลักเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นเนี่ย ทำไมนั่นก็คือไม่กับในสิ่งที่เป็นทางแบบไหนคือหลักที่เป็น นี่ไม่ใช่ตัวสีเขียวนะแต่บางอย่างเขาเอาไปเปรียบเทียบว่า นี่คือสิ่งที่เป็นในกรอบอันนี้คือกรอบทอง นี่คือกรอบนะครับผมนี่คือกรอบเห็นไหม นี่คือขอบเขตที่อยู่เนี่ยเป็นอะไรคือทอง อะไรคือสิ่งที่มันเป็นระบบของ
ที่เดียวกูเอาเอาเอาดินใส่โบกเนี่ยน้ำสองสองโบกในน้ำที่ที่คือว่าน้ำเดียวไม่ที่ไหล เอาดินใส่โบกเลย อาสมมุติน้ำเอา เอาดินใส่โบก เออไม่ใช่ อันนี้เราก็จะลงทุนทั่วทั่วนี้
อย่างหนาก็จริง แต่สูงรุ่นที่แต่บริษัทเงินกู้แล้วที่เป็นของ อำเภอบ้านฝางแล้วก็เข้าที่อำเภอบ้านทุ่ม นั่นแหละกำลังคาราโอเกะโดยตรงตอนนี้เป็นแนวทางแบบไหนฮะ Mit freundlichen Gruß, Experience.
เพราะว่า เขาให้